วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการลพบุรี จัดพิธีมอบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาของวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดอกเตอร์อัครเดช จำเดิม ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการลพบุรี ได้เป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สโมสรนายทหารกองพลทหารปืนใหญ่ ค่ายสิริกิติ์ อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี พิธีมอบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการลพบุรี จัดขึ้นเพื่อให้ผู้สำเร็จการศึกษารำลึกถึงพระคุณของคณะครูอาจารย์ที่ได้อบรมสั่งสอนจรรยาบรรณและวิชาชีพ เป็นการแสดงความยินดี และสร้างความภาคภูมิใจให้กับนักเรียนนักศึกษาที่ใช้ความวิริยะอุตสาหะเล่าเรียนจนสำเร็จการศึกษา เพื่อส่งเสริมการจัดการศึกษาของวิทยาลัยให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น และเสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะโดยมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช จำนวน ยี่สิบเจ็ด คน ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คน ประกอบไปด้วย สาขาบัญชี สี่สิบสาม คน สาขาเทคโนโลยีดิจิทัล สามสิบห้า คน สาขาการจัดการทรัพยากรมนุษย์ สามสิบสาม คน สาขาไฟฟ้ากำลัง สี่สิบ คน และสาขาเทคนิคยานยนต์ สิบหก คน รวมทั้งสองระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวชระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คน หลังจากนั้นผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และนักศึกษาภาคบ่ายรุ่นที่ สามสิบหก และ สามสิบเจ็ด ร่วมกิจกรรมในงานชัยพฤกษ์สัมพันธ์ครั้งที่ ยี่สิบแปด เป็นงานเลี้ยงสังสรรค์ การมอบสื่อการเรียนการสอนจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง การมอบธงวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการลพบุรี ให้กับนักศึกษารุ่นต่อไป ในการเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน การประกวดดาวและเดือน ซึ่งบรรยากาศได้สร้างความสนุกสนานและประทับใจเป็นอย่างมากทีเดียวครับ
เทคนิคพาณิชยการลพบุรี เลิศศักดิ์ศรีเรื่องชื่อไกล วิชาช่างและการพาณิชย์เด่นดังว่าใคร ฟ้าแสงแห่งรวมหัวใจของวิชาการ สระแก้วถิ่นสถานีตะวันของความดี ยอดมณีสอนฟังมาแต่
น้องคนนี้เป็นไงบ้างครับ ตอนเรียน
ตั้งใจเรียนดีค่ะ
ตั้งใจเรียนดี
ค่ะ
วันนี้สำเร็จแล้ว
เป็นเด็กที่ตั้งใจ
อยากจะบอกอะไรคุณครูครับ
ค่ะ
อยากจะ
ตอนช่วงที่อยู่มาเนี่ย
ค่ะ อยากจะบอกว่าขอบคุณอาจารย์ทุกทุกท่านเลยค่ะ ที่ให้ความช่วยเหลือหนูค่ะ
ยากไหมมาเรียนที่นี่
อยากค่ะ <laughs> แต่ก็จบค่ะ
ยากแต่เราก็ แต่ก็จบ
เป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะ ตั้งใจนะถึงได้สำเร็จการศึกษาในวันนี้ค่ะ
ครับผมเรียนสาขาอะไรคะ
ยินดีกับนักศึกษาด้วย
อ่า การจัดการทรัพยากรมนุษย์ค่ะ
ปว
สามห้าทับหนึ่ง
ทรัพยากรมนุษย์
ปวส
เนี่ยก็อาจารย์ก็สอนอาจารย์สอนเราป่ะ
ปวสด้วย
ใช่ค่ะสอนค่ะ
นะนะ
มีโอกาสก็ต่อปตรีนะคะ
ก็ ก็ที่วิไลนี้ก็จะให้องค์ความรู้เต็มนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ด้วยความขยันหมั่นเพียรของลูกศิษย์ ก็ทำให้เขาประสบความสำเร็จในวันนี้
ครับรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เราภาคภูมิใจ
นะครับ อีกรุ่นหนึ่งครับ ก็คงจะไปศึกษาต่อหรือทำงานนะ เราต้องหาความก้าวหน้าให้ชีวิตตลอดเวลา
ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววิภาพรอ่อนโพธานะคะ สาขางานจัดการทรัพยากรมนุษย์ ภูมิใจค่ะที่สำเร็จการศึกษา ในความพยายามที่พยายามมา
แล้วหลังจากนี้ล่ะครับ
สองปี หลังจากนี้ก็คิดว่าจะต่อปปตรี
ลูกศิษย์อาจารย์
อันนี้เป็นลูกศิษย์ค่ะ ในระหว่างเรียนก็
ครับ
มีน้องแล้วก็ช่วงสอบก็บอกอาจารย์หนูจะคลอดแล้วหนูขอลาเดี๋ยวหนูมาสอบย้อนหลังได้ไหมคะ นี่คือผลผลิตของความสำเร็จนะคะนอกจากใบประกาศแล้วยังได้เนี่ยไอ้
ว้าว เนี่ย
หน้าดูจริงเนี่ยมองเนี่ยลูก
เป็นของขวัญ เป็นของขวัญ
เป็นของขวัญเก่งมากเขาเก่งมาก เรียนยันคลอดจนแบบจะคลอดแล้วงั้นไปคลอดก่อนเดี๋ยวค่อยมาสอบ
อืม มาเรียนกับมาเรียนด้วยเนี่ยตัวเล็กเนี่ย
ใช่ใช่มาเรียนกับคุณแม่ใช่ไหมลูก นับสองตลอดเวลาเวลานับจำนวน
นี่เรียนสาขาอะไรครับ บัญชีเรียนยากไหม
ยากยากอยู่ค่ะ
ยากอยู่
ค่ะ
วันนี้ทำได้แล้ว
ใช่ค่ะ
นะแล้วก็นำวิชาชีพนำวุฒิไป ทำงาน เอ้ายินดีด้วยจ้า
ทรัพยากรมนุษย์ค่ะ
ครับผมวันนี้มาร่วมแสดงความยินดีใครเอ่ย
คุณยายค่ะ
คุณยายครับ
คุณแม่แล้วก็คุณพ่อค่ะ
โอ้คุณยาย หลานสวยไหมวันนี้
สวยจ้ะ
สวยจ้าดีใจด้วย
ดีใจ
ดีใจนะครับ
จ้ะ
อยากหวังกับหลานคนนี้ยังไงบ้างครับเนี่ย ฮะ ให้เป็นคนเก่งคนดีมีงานทำ
ใช่ใช่ใช่
เนาะโอ้วันนี้มากันทั้งครอบครัวเลยทำไมเลือกมาเรียนที่นี่จ๊ะ
จ้ะ
ก็ทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยได้ค่ะ
เนาะ
ใช่
ไม่ยาก
<laughs> ใช่ค่ะ
จบแล้วทำได้เอาวุธไปต่อ
ทำได้ ค่ะ
อยากจะบอกอะไรกับรุ่นน้องที่จะมาเรียนแบบเราบ้างครับ
ก็สู้ๆค่ะ
ไม่ยากอย่างที่คิด
ไม่ยากค่ะเราทำได้
ทำงานไปด้วย ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย
ใช่
ได้วุฒิด้วย
อดนอนหน่อยแต่หยุดแต่จบค่ะ
ยินดีด้วยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องคนนี้เป็นไงบ้างครับ ตอนเรียน
ตั้งใจเรียนดีค่ะ
ตั้งใจเรียนดี
ค่ะ
วันนี้สำเร็จแล้ว
<laughs> เป็นเด็กที่ตั้งใจ
อยากจะบอกอะไรคุณครูครับ
ค่ะ
อยากจะ
ตอนช่วงที่อยู่มาเนี่ย
ค่ะ อยากจะบอกว่าขอบคุณอาจารย์ทุกทุกท่านเลยค่ะ ที่ให้ความช่วยเหลือหนูค่ะ
ยากไหมมาเรียนที่นี่
ยากค่ะ <laughs> แต่ก็จบค่ะ
ยากแต่เราก็ แต่ก็จบ
เป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะ ตั้งใจนะถึงได้สำเร็จการศึกษาในวันนี้ค่ะ
ครับผมเรียนสาขาอะไรคะ
ยินดีกับนักศึกษาด้วย
อ่า การจัดการทรัพยากรมนุษย์ค่ะ
ปว
สามห้าทับหนึ่ง
ทรัพยากรมนุษย์
ปวส
เนี่ยก็อาจารย์ก็สอนอาจารย์สอนเราป่ะ
ปวสด้วย
ใช่ค่ะสอนค่ะ
นะนะ
มีโอกาสก็ต่อปตรีนะคะ
ก็ ก็ที่วิทยาลัยนี้ก็จะให้องค์ความรู้เต็มนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ด้วยความขยันหมั่นเพียรของลูกศิษย์ ก็ทำให้เขาประสบความสำเร็จในวันนี้
ครับรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เราภาคภูมิใจ
นะครับ รุ่นหนึ่งครับ ก็คงจะไปศึกษาต่อหรือทำงานนะ
ค่ะ
เราต้องหาความก้าวหน้าให้ชีวิตตลอดเวลา
ครับ
เทคโนโลยีค่ะ
เทคโนโลยี
เทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล
ดิจิทัลค่ะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับมาเรียนที่นี่
สนุกมากอาจารย์สอนดีมากเลย
เหรอแล้วเพื่อนๆล่ะ
เพื่อนน่ารักมากทุกคนเลยค่ะ
เป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนแล้วก็ ไม่ทิ้งการเรียนค่ะถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคอะไร
เราให้คำปรึกษาได้ตลอด
นักศึกษาก็ ได้ให้คำปรึกษาแล้วก็เอ่อไม่
เต็มที่
ค่ะคือไม่ละเลยในการศึกษาถึงได้มีวันนี้ค่ะได้สำเร็จการศึกษาใช่ไหมคะ
อ่าไฟฟ้ากำลังครับ
เป็นไงบ้างฮะเพื่อนๆ
อ๋อดีครับช่วยกันเรียนดีครับ
ให้จบ
ครับทำโปรเจกต์จบช่วยกันดีครับ
<laughs> อ๋อแล้วคุณครูล่ะครับ
อ๋อครูสอนดีครับอาจจะไม่เข้าใจตรงไหนเขาก็ช่วยครับไม่ปล่อยให้นักศึกษางงครับ
ทำไมถึงเลือกมาเรียนที่นี่ครับ
อ่าเห็นว่าพี่เขาแนะนำมาครับ
แล้วพอได้มาสัมผัส
อ๋อก็บรรยากาศอบอุ่นดีครับเป็นพี่เป็นน้องดีครับ
ครับ แล้วหลังจากนี้ไปเราฮะ
เอาผมไปต่อวิศวะไฟฟ้าครับ
ก็เอานำวุฒิไปต่อให้สูงยิ่งขึ้น
ใช่ครับ
ครับผมอยากจะบอกอะไรกับคนที่อยู่ทางบ้านถ้ามีโอกาสได้มาเรียน
ครับอ่าถ้ามีโอกาสก็แนะนำว่ามาเรียนนะครับเพราะว่านี้ก็มีมีมีทุมีกู้กยศเรียนได้ครับก็สะดวกมากกว่าแต่ก่อนเยอะเลยครับ
ไฟฟ้ากำลังครับ
เรียนยากไหม
<laughs> ไม่ยากเท่าไหร่ครับ
ก็ทำได้
ทำได้ครับเรียนได้
นะแล้วเราก็สำเร็จด้วย
ครับ
นะครับเพราะว่าเราจะทำไมฮะ นำวุฒิไป
สมัครงานต่อครับ
สมัครงานต่อนะครับคุณพ่อเป็นไงฮะลูกคนนี้
ครับ
ก็ ค่อนข้างจะ ยากหน่อยแต่ก็ดีก็น้องก็ยังพยายามแล้วก็ จบจะได้เอาไป สมัครงานต่อในคุณวุฒิที่สูงขึ้น ตอนนี้ก็ก็ทำงานอยู่ที่อบจอยู่แล้วจะได้ไปไปปรับให้ได้ตำแหน่งสูงขึ้น
อยากจะบอกอะไรคุณพ่อคุณแม่บ้างครับ วันนี้ลูกทำได้แล้ว
ครับ <laughs> วันนี้ทำได้แล้วนะครับ
ดีใจด้วยที่ ที่จบได้สักทีค่ะ <laughs> คือ เคี่ยวเข็นช่วยช่วยมาตลอดนะคะอยากให้อยากให้ลูกจบ คือจะได้หางานที่ดีขึ้นนะคะจะ มีหลักฐานขึ้น
ยินดีด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ดีใจค่ะ ดีใจที่ลูกได้จบ
ยากไหม ฮะ
ไม่ไม่อยาก
แม่ลูกคนนี้ยากไหม อยากจะบอกอะไรคุณแม่ครับ รักแม่อ๋อยินดีด้วยนะจ๊ะ
นักศึกษาเป็นเด็กที่มีความสามารถค่ะ เป็นทั้งนักกิจกรรมนะคะ ทั้งประกวดดาวเดือนทั้งคู่นะคะ ของวิไล
ครับ
แล้วก็เป็นเชียร์ลีดเดอร์กีฬาสี เรียนเก่งด้วยค่ะ สาขาบัญชีทั้งคู่เลยค่ะ
เป็นกันเองมากมีอะไรก็ปรึกษาได้ตลอด
และกิจกรรมภายในวิไลเป็นไงบ้างครับ
สนุกค่ะ
สนุกมีความสุขทำงานเป็นทีมเพื่อนๆก็
ดีค่ะ
การเรียนการสอน
ดีค่ะ เข้าใจง่าย
เข้าใจง่ายอายุสำคัญไหม
ไม่ค่ะ ไม่ว่าจะทุกเพศทุกวัยสามารถมาเรียนที่วิทยาลัยแห่งนี้ได้ค่ะ ทุกวิทยาลัยของเราเปิดโอกาสให้นักเรียนหลายอ่าหลายประเภทค่ะ
การจัดการทรัพยากรมนุษย์ครับ
ปวช ปวส
ปวส
ปวสจบแล้ว
ครับ จบแล้วครับ
เรียนยากไหม
ก็ไม่ไม่ยากเท่าไหร่
ไม่ยากเราทำได้เพราะอะไรครับเพราะอะไร
ครับ ครับ ครับ
เพราะอะไรที่เราทำได้
มีได้เพื่อนช่วยครับ
ได้
<laughs> ครับ
เพื่อนด้วยเพื่อนดีคุณครูเป็นไงฮะ
เพื่อนครับ คุณครูใจดีครับ
ครูใจดีเรียนไม่ยากเรียนเฉพาะ
ครับ
วัน
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
ครับ
แล้วก็กลางวันเราทำอะไรฮะวันทั่วไป
ถ้าทำงานอยู่ที่บ้านครับ ช่วยที่บ้านอยู่
วันนี้มากันทั้งครอบครัวเลยมาแสดงความยินดี
ครับ ครับ
นะครับก็อยากจะบอกอะไรกับคนทางบ้านถ้ามีโอกาสอยากให้มาเรียนแบบเราเนี่ยฮะ
ก็ อยาก
สถาบันแห่งนี้ครับ
อยากให้มาเรียนกันครับ
กลางวันก็ทำงานได้
ใช่ครับใช่
นะครับเสาร์อาทิตย์ก็มาเรียนปรับวุฒิ
ครับ ปรับวุฒิ
ได้ความรู้ได้เพื่อน
ได้ความรู้ได้ครับ
นะครับหลังจากนี้ไปแล้วฮะ
ก็ ทำงานครับ ไปทำงาน
ครับ
ศึกษาต่อปริญญาตรี
โอ้เอาวุธไปต่อปริญญาตรีเนาะได้ได้สูงขึ้นได้สูงขึ้นนะครับเป็นไงครับลูกหลานคนนี้
ครับ ครับ ครับ
คุณลง
ภูมิใจค่ะภูมิใจ
ภูมิใจ
เป็นเด็กที่ตั้งใจแล้วแต่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ เพราะว่าเออเขาก็จะมีมีอะไรมาปรึกษาเรื่อยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ พอได้คำปรึกษาก็สามารถสำเร็จการศึกษาได้จริงไหมคะ ไม่ว่าชีวิตจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรนะคะมาปรึกษาทางวิไลนะคะ
ครับ แสดงว่าทางวิไลนี้เอาใจใส่ทุกคนเลย
เออ ค่ะ เอาใจใส่
แล้วก็
นะคะ
สามารถที่จะให้คำปรึกษามีปัญหาอะไรบอกขอให้บอก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ช่วยกัน
ปรึกษาได้หมด ใช่
ค่ะ
ให้จบ
ช่วยช่วยช่วยจนเหมือนเป็นลูกศิษย์เอกเลยค่ะคนนี้
อยากจะบอกอะไรคุณครูครับ
ก็ขอบคุณอาจารย์ครับที่ช่วยให้จบ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ยัน
แล้วก็อยู่ที่
ตอน
ค่ะ
ตัวเราด้วย
ใช่
ใช่ค่ะ
นะครับ ที่เราไม่ย่อท้อ
ครับ
ใช่ค่ะ
อดทน
ครับ
เขาไม่ย่อท้อทั้งที่จริงๆเขาต้องจบตั้งแต่รุ่นที่แล้วแล้วนะแต่เขาก็กลับมาเรียนนะคะแล้วก็สำเร็จการศึกษาจนได้อาจารย์ก็ภูมิใจในตัวลูกศิษย์คนนี้ค่ะที่ว่าไม่ทิ้งการศึกษา
นะ โอ้ ครับ อืม เยี่ยม
อ่าแล้วก็ทำตามคำแนะนำในการมาเรียน
ครับ
นะคะถึงได้มีวันนี้นะคะยินดีด้วยค่ะ
ครับผมยินดีด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
อายุไม่สำคัญเลยค่ะ จบตอนไหนก็จบเหมือนกัน แล้วก็มีไปมีมันเป็นความสำเร็จที่มันอิ่มเอมหัวใจบอกไม่ถูก
สามารถทำให้เราไม่ต้องไปเรียนเหมือนภาคปกติอะค่ะ สามารถทำทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยอะค่ะ เพื่อปรับวุฒิ
ถ้ามีความตั้งใจยังไงก็จบครับ จบไม่ยากอย่างที่คิด ขอให้มาเรียนกันทุกคนครับ
ไม่จำเป็นหรอกคำสัญญามองที่ตาก็เห็นหัวใจ ช่วยกันร้องได้นะคะ กอดคอกันไปไหนก็ไป ข้อสำคัญมันอยู่ที่ใจ ไม่มีเงินแล้วก็แบ่งกันจน เกิดเป็นคนแล้วไม่จนน้ำใจ วันนี้วันไหน เลวร้ายจะไม่ทิ้งกันเมื่อไหน เมื่อนั้นถึงใครถึงกันละถึงใจ โอ้ เคยเป็นใครเราก็เป็นอย่างนั้น เรารักกันไม่มีวันเปลี่ยนไป เพื่อนเอ่ยเพื่อนรักเพื่อนเอ่ยเพื่อนตายอีกนานแค่ไหนเราก็ยังเหมือนเดิม ไม่จำเป็นหรอกคำสัญญา ตาก็เห็นหัวใจ เราเป็นพวกพันเดียวกัน กอดคอกันไปไหนก็ไป ลูกก็เขาจะมีก็มี นั่งทะเล จะไปก็ไป ไม่กลัวก็กลัวไม่มา อยากจะมามันก็ต้องวัดใจ วันนี้ วันไหน ที่เราจะไม่ทิ้งกันเมื่อไหร เมื่อนั้น ถึงใครถึงกันละถึงใจ ที่ร้องเพลงล่า
หมายเลขเจ็ดค่ะ อ่า นะคะ วันนี้เราได้ดาวชัยพฤกษ์แล้วนะคะสายสะพายพร้อมกับมงกุฎ หมายเลข สามค่ะ นะคะ บันทึกภาพร่วมกันขอบคุณนะคะทั้งสามท่านเลยนะคะ อ่าปรบมือให้กับดาวและเดือน สำหรับครั้งที่ยี่สิบแปดค่ะ น่ารักมากเลยนะคะก็เป็นการเข้าร่วมกิจกรรมของเราแบบนี้ในทุกๆปีนะคะ